เจริญพรท่านผู้มีบุญทุกท่าน รายการอานุภาพการภาวนาสัมมาหลังจากตอนที่ผ่านมาเนี่ย คุณป้าสุบินเนี่ยก็ไม่เคยมาวัด แต่เกิดแรงบันดาลใจในการภาวนาจากการดูตัวอย่างใน YouTube แล้วเมื่อทดลองภาวนาแล้วก็เกิดสิ่งดีกับชีวิต และพืชผลก็งามขึ้นอัศจรรย์จริง จึงเดินทางมาที่วัดเพื่อมาขอบคุณและมาแบ่งปันประสบการณ์ เรื่องราววันนี้ก็เช่นเดียวกัน คุณทิตพัฒน์นันกำปังหรือคุณไก่เนี่ยมีอาชีพค้าขายอยู่ที่สมุทรปราการก็ไม่เคยมาวัด ได้เกิดแรงบันดาลใจการภาวนาสัมมาหังจากการดูตัวอย่างใน YouTube แล้วก็ทดลองภาวนาก็เกิดสิ่งดีๆกับชีวิตแล้วมีความสุข จึงติดตามว่าคำว่าสัมมานั้นมาจากใครอย่างไร จึงได้พบว่าผู้ที่เป็นต้นบุญในการสอนภาวนาคือหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จึงได้เดินทางไปที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ เพื่อกราบขอบคุณและขอบารมีของหลวงปู่เมื่อไปแล้วมีศรัทธา คุณทิพัฒน์เองก็เคยมีปัญหาสุขภาพคือปวดขาต่อเนื่องมารักษาต้องต่อเนื่องแล้วยังไม่หาย หลังจากไปกราบหลวงปู่ได้ศรัทธาและอธิษฐานจิต อัศจรรย์พอกลับมาที่บ้านอีกสามวันขาที่เคยปวดมามันหายได้ และเกิดกำลังใจในการภาวนาอย่างต่อเนื่อง และได้เดินทางมาที่วัดพระธรรมกาย เพื่อมาขอบคุณและมาถ่ายทอดประสบการณ์นี้ให้ตัวอาตมาได้ฟัง เรื่องราวนี้น่าสนใจที่จะเป็นกำลังใจทุกท่านให้ภาวนา ไปติดตามเรื่องราวของคุณไก่ทิตพัฒน์นันกำปังกัน
ชื่อพี่ไก่อะนะคะ เป็นคนโคราชค่ะ มาทำมาค้าขายอยู่ที่สมุทรปราการน่ะนะคะ ตอนนี้อายุ ห้าสิบสาม ปี ก็ปวดขา ปวดขามาก รักษามายังไงก็ไม่หาย นวดยังไงก็ไม่หาย แล้วก็ทำมาค้าขายอยู่มาวันหนึ่งก็นั่ง ไม่รู้จะทำยังไงจะให้ค้าขายดี ก็นั่งเปิด YouTube ไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็ไปเจอไปสะดุดตาคำว่าสัมมาอะระหังของเจ๊เล็กที่ขายมะนาวอยู่ที่ตลาดไทยอะค่ะ น่ะ อยู่ที่ตลาด ก็มาเขาก็มาพูดว่าเขาสัมมาอะระหังแล้วค้าขายดี เราก็อยากค้าขายดีกับเขา เราก็มานั่งสัมมาอะระหัง สัมมาอะระหัง เราที่นี่ที่มาที่ไปของสัมมาอะระหังมาจากไหน เราก็ไปดูใน YouTube ก็บอกว่าเป็นของวัดปากน้ำภาษีเจริญของหลวงปู่สด ก็ไม่รู้จักวัดปากน้ำภาษีเจริญหรอก อยู่ๆก็อยากไปชวนกับน้องสาวว่าอยากไปวัดเนี้ย แต่ไปไม่ถูก ก็เลยเรียกแท็กซี่ไป ก็ไป พอไปบังเอิญวันนั้นเป็นวันพระพอดี เขาก็มีพิธี มีพิธีตอนสิบโมงเขาจะสวดพระมาลัย เราก็ได้ไปร่วมพิธีกับเขา แล้วก็มา แล้วก็ได้สวดเป็นร่วมเป็นเจ้าภาพ สวดพระอภิธรรมให้หลวงปู่ใช่ไหมคะ ก็ได้เป็นเจ้าภาพร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปครั้งแรกก็ไปตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าหลวงปู่ วันนี้ลูกมีบุญลูกได้มากราบหลวงปู่ ลูกขอให้ขาของอันดับแรกขอให้ขาของลูกที่เจ็บปวดมาหลายปี รักษายังไงก็ไม่หาย ขอให้ได้หายด้วยเถิดตาหลวงปู่ ได้รับรู้แล้วก็ให้หลวงปู่ช่วยลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลังจากวันนั้นมานับจากวันที่ไปวัด แห่งนั้นมาสามวัน อยู่ๆขาก็ค่อยๆเบาขึ้นนะคะ เบาขึ้นแล้วก็หายไปเลย แล้วก็เลยมาพูด เอ๊ะ ทำไมไม่รู้ว่ามันเรื่องจริงหรือเรื่องอุทานขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ตั้งแต่นั้นมาก็หาย คือก่อนหน้านี้นวด นวดจนแบบไม่รู้จะนวดยังไงอะค่ะ คือนวดเป็นอาทิตย์ละสองสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นวดก็ไม่หาย ทีนี้ก็ ก็คงคิดว่าเราคงมาถูกที่ถูกทางแล้วค่ะ เราก็ดู YouTube มาเรื่อยๆ ก็ดูคลิปนู้นคลิปนี้ของคำคนที่เขาท่องสัมมาอะระหังว่าเขาได้ผลอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่วันนั้นมาก็จะ ก่อนนอนก็จะสวดคำว่าสัมมาอะระหังตลอด รู้สึกตัวตอนไหนก็จะสวด จะล้างถ้วยล้างชามจะกวาดพื้น หรือจะทำอะไรก็จะสัมมาอะระหังในใจตลอดนะคะ มีความสุขมากที่ได้ทำ ก็ขออยากจะให้เชิญชวนทุกคนนะคะ ถ้าว่างก็ไม่รู้จะทำอะไร อยากจะให้นั่งทำสัมมาอะระหังแค่ไม่กี่คำค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ถ้านึกได้เมื่อไหร่ก็ทำ ถ้าได้ทำแล้วอะ จะรู้ว่าใจสบาย
ก็เป็นตัวอย่างที่น่าอนุโมทนา คุณไก่เนี่ยไม่เคยมาวัด เกิดแรงบันดาลใจจากการดู YouTube โดยเฉพาะเคสที่เป็นต้นบุญกำลังใจคือเคส เจ๊เล็กขายน้ำมันตลาดไทย แต่ด้วยศรัทธาก็ติดตามว่าคำภาวนาสามหลังนั้น เป็นสิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเป็นผู้สั่งสอนแนะนำ ก็ ติดตามไปกราบท่านถึงวัดปากน้ำ แล้วก็ขอบารมีท่านให้ ความเจ็บป่วยที่เกิดที่ขาเนี่ยได้มันหาย ก็อัศจรรย์จากนั้นสามวันขาที่ปวดนวดไม่หายหายได้ แล้วก็เกิดกำลังใจดูตัวอย่างใน YouTube ต่อเนื่อง ก็ภาวนา ภาวนาต่อเนื่องนะ ก่อนนอนภาวนา ตื่นนอนกวาดบ้านล้างจานก็ภาวนา ภาวนาจนกระทั่งใจสบายมีความสุข นี่สำคัญนะ ภาวนาจนกระทั่งใจสบายมีความสุข แล้วสิ่งที่เกิดกับชีวิตเขา แล้วเขาก็อยากเชิญชวนให้พวกเราเลยนะ ที่ชมเนี่ยได้ภาวนา ตอนไหนก็ที่สะดวกนะ ภาวนาแล้วเราจะสบายใจ ตัวนี้เป็นตัวอย่างที่สำคัญนะ พอภาวนาจริงใจสบายมีความสุข เพราะถ้าใจใสใจสบายแล้ว ทำอะไรก็จะสำเร็จ แต่อีกเรื่องราวหนึ่งที่น่าอนุโมทนามากคือเรื่องราวของเจ๊เล็กที่ขายน้ำมะนาวที่ตลาดไทย ซึ่งเป็นตัวอย่างที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมใน YouTube ได้จำนวนมาก ทำไมเจ๊เล็กถึงเป็นแรงบันดาลใจจึงเป็นกำลังใจผู้คนได้มากมาย เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวของเจ๊เล็กน้ำมะนาวตลาดไทยที่อานุภาพการภาวนานั้นช่วยให้สามารถขายน้ำมะนาวได้ ห้าสิบ ตันภายในวันเดียว
ก่อนที่จะให้สัมภาษณ์ขอบอกว่าเป็นเรื่องจริง ทุกประการ คือมานั่งฟังหลวงพี่พูดถึงแม่ค้าลูกชิ้นนะคะ เอ่อว่าเขาขายได้วันละพันสองพันสามพันจนกลายเป็นหมื่นนะคะมันก็อยู่ในหัวสมองแต่ไม่ได้คิดอะไรพอดีหนูก็ถามว่าที่ใส่ๆเนี่ยอะไร หนูก็ถามพวกที่บวชด้วยกันเขาบอกว่ากดสัมมาละหังเอ๊ะเจ๊เล็กก็เข้าวัดมานานทำไมไม่รู้เลยวะก็สัมมาละหังไปในใจตลอดแต่ว่าทำมั่งไม่ได้ทำมั่งไม่ได้ทำตลอดเพราะเป็นแม่ค้าที่พูดไวคิดไวทำไวเวลาค้าขายก็ไวบางทีก็ลืมสัมมาละหังไป พอดีป้าแขกก็บอกเจ๊เล็กเนี่ยป้าให้อันนึง เจ๊เล็กก็นั่งฟังพี่ไปก็กดไปมันได้ห้าร้อยอุ้ยตายแล้วมันหายไปไหนเนี่ย มันหายไปได้ด้วยว่าแต่ว่าเอาใหม่อ่ะว่าเอาใหม่ไม่ไม่ติดใจอะไรตรงนั้นคือตรงนั้นจบพอบวชเสร็จก็กลับบ้าน หลวงป้าแขกให้มาอาบน้ำอาบท่าเสร็จดูละครสัมมาละหังสัมมาละหังสัมมาละหังกดไปได้พันหนึ่งอุ้ยตรงพันหนึ่งแล้วเออนอนดีกว่าพอเช้าขึ้นมานะคะตีห้าเจ๊เล็กก็จะออกมาตลาด แต่ฟาร์มที่คนมันเงียบแม่ค้าไม่มีลูกค้าไม่มีเจ๊เล็กก็ไม่ทำอะไรเอาสัมมาละหังได้สามร้อยได้สามร้อยนะคะอันนี้แหละจะตื่นเต้นละ เอเราสัมมาอรหังผิด เพราะเราต้องบอกหลวงปู่ก่อนคุณยายก่อนเจ๊เล็กก็นับหนึ่งใหม่ นะโมนะโมเสร็จก็บอกว่าหลวงปู่เจ้าคะหนูกุ้มใจหนูกุ้มใจหนูไปบวชก็จริงแต่หนูยังมีความกุ้มใจอยู่ในใจเพราะหนูยังมีน้ำมะนาวติดอยู่ในตู้เย็นร้อยตัน ซึ่งจะต้องเสียค่าตู้เย็นเดือนละแสนกว่า แล้วมันไม่ออกสักทีแม่ค้าก็มีเศรษฐกิจตอนนี้มันแย่ทำทีราปกติมันจะต้องหมดแล้วเพราะเมษาเลยมาแล้วแต่นี่มันไม่หมดแล้วติดมืออยู่ร้อยตัน เอาใหม่หลวงปู่คุณยายเจ้าคะหนูก็อยากจะขายให้มันหมดอ่ะใครมาซื้อหนูหนูก็จะขายให้หมดอ่ะ อธิษฐานจิตแล้ว ก็มานั่งสัมมาละหังใหม่ ได้แค่สองร้อยสามสิบจะต้องมาวัด ไปอาบน้ำ น้องสาวก็โทรตามจิ๊กเลย โทรทำไม มีคนมาขอซื้อน้ำมะนาว สามร้อยเออสามสิบห้าตัน สามสิบห้าตันนะซึ่งมันก็สามหมื่นห้าพันโล เออมันสามสิบห้าตันหรือสามสิบห้าโลวะ อ้าวหนูก็ยังไม่แน่ใจแล้วก็ยังไม่ตื่นเต้น จะโทรมาทำไมวะสามร้อยห้าสิบโลก็ขายไปสิ ว่าอ้าวเขาซื้อกี่โลอ่ะสามสิบห้าโลหรือสามร้อยห้าสิบโลไม่ใช่สามร้อยห้าสิบตัน โอ้ยอีสามสิบห้าตัน อุ้ยสามสิบห้าตันเหรออ้าว งงอยู่มันตกใจไงเพราะว่าสัมมาอรหังเกิดขึ้นละในใจชั่วโมงนั้นที่น้องสาวพูดหนูไม่ได้คิดอะไรเลยนะหนูคิดถึงความสำเร็จของสัมมาอรหังอุ้ยเกิดขึ้นแล้วขนลุกสู้เลยแล้วเสร็จแล้วก็บอกฟังใหม่อีกทีนึงได้ไหมบอกสามสิบห้าตันเขาต้องการเจอตัวแกแกรีบมาไวๆ จริงเปล่าวะเนี่ยงานเนี้ย หนูก็ถามจริงเปล่าอ่ะจริงหนูก็ออกไปรับโทรศัพท์เลยเขาไม่มาเขาใช้โทรศัพท์มาหนูก็ถามว่าซื้อไปทำอะไร เขาบอกซื้อไปทำน้ำน้ำผสมผลไม้ สามสิบห้าตันเหรอจริงไหมจริง ราคาเท่าไหร่หนูเสนอไปห้าสิบบาทเจ๊เล็กห้าสิบบาทมันถูกไปไหมฮะเราก็ตกใจอีกฮะ เอาแล้วจะซื้อเท่าไหร่เราเผลอไปแล้วไง เอางั้นหนูเอาสี่สิบห้าเพราะความตั้งใจหนูอยากขายอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็ตกใจอีกฮะทำไมมันถูกอีกเขาว่างั้นนะ เอาเอาตั้งสติก่อนหนูขอตั้งสติสติก่อนนะตกลงคุณจะซื้อหนูเท่าไหร่ ฉันจะซื้อสามสิบห้าตันทำไมราคาห้าสิบบาทนี่มันถูกอ้าวแล้วเมื่อกี้หนูต่อให้ไปแล้วสี่สิบห้าทำไงอ่ะ เขาบอกงั้นโอเคเลยสี่สิบห้าเอาเลยสามสิบห้าตัน เอ้ยสามสิบห้าตันจะได้เงินเท่าไหร่วะเอ้ยอย่าเพิ่งไปคิดมันเลยให้มันขายขายไปก่อนนะหนูก็ยังไม่คิดนะว่าหนูได้เงินเท่าไหร่ เสร็จแล้วหนูบอกว่า เอาเมื่อไหร่ เขาบอกเดี๋ยวเขาเคลียร์ห้องเย็นก่อนโอ้มันจะเอากูจริงปะเนี่ย เออมันหลอกกูมาหลายครั้งแล้วเนี่ยมันจะเอากูจริงไหมวะหรือว่าเจอคนหลอกหลายครั้งแล้วคนเนี้ยมันจะจริงไหม ก็ไม่ได้สนใจกลับบ้านอ้าวส่งฉันกลับบ้านหน่อยฉันจะไปวัดฉันจะไปอาบน้ำเขาก็โทรมาอีกเอาวันนี้เลย จริงไหมเอาวันนี้เลยรถแกใส่ได้เท่าไหร่ใส่มาเลย เออ เอาก็เอาวะ หนูก็เลยต้องกลับไปขายก่อนวันนี้หนูออกไปแล้วสามตันหนูถามว่าตู้เย็นรถตู้เย็นหนูเนี่ยมันใส่ได้ครั้งละสามตันเออมึงจัดมาเลยให้มันครบสามสิบห้านี่เป็นวันแรก ที่ออกไปแล้วสามตัน หนูตื่นเต้นหนูไม่ได้ตื่นเต้นเรื่องการขายนะหนูตื่นเต้นว่าสัมมาอรหังมันเกิดขึ้นกับหนูแล้วแล้วก็หลวงปู่ช่วยหนูแล้วคุณยายจารย์ช่วยหนูแล้วหนูขอบอกว่านี่เรื่องจริงเรื่องจริงทั้งหมดแล้วก็ขอบอกว่าหนูเนี่ยไม่ได้ยินดียินร้ายกับเรื่องเงินที่จะมาหนูตื่นเต้นที่ว่าความมหัศจรรย์มันมีจริงอ่ะมันมีจริงหนูว่าเข้าวัดมาก็หลายปีนะแต่หนูไม่เคยความมหัศจรรย์ถ้าเมื่อเช้าหนูไม่ย้อนกลับไปสวดมนต์ใหม่แล้วขอหลวงปู่ใหม่แล้วไปขอคุณแม่ชีใหม่ แล้วไม่นั่งท่องสัมมาอรหังใหม่มันคงไม่เกิดเพราะมันนิ่งๆมามันไม่มีแบบว่าจะรู้ล่วงหน้าเลยว่าเรื่องนี้มันจะจะเกิดขึ้นในชั่วโมงเดียวที่เราขอชั่วโมงเดียวนะคะหนูสัญญาว่าชั่วโมงเดียวพอมันเกิดขึ้นปุ๊บหนูขนลุกปุ๊บหนูไม่ได้คิดว่าเออเนี่ยเขาซื้อเราสามสิบห้าตันเราจะได้เงินเท่าไหร่หนูคิดว่าเอ๊ะที่เรานั่งสัมมาอรหังแค่สองร้อยกว่าอันสองร้อยกว่าทีเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วเหรอหนูก็คิดถึงว่าหนูเนี่ยซื้อสัมมาอรหังเนี่ยสิบอันหนูฝากป้าแขกซื้อเพราะหนูจะทำเป็นกลุ่มอย่างที่พระอาจารย์บอกจะให้ลูกน้องหนูเนี่ยกดกดแล้วก็จะส่งไลน์มาแต่ว่าเออน่ะหนูเล่นไลน์ไม่เป็น หนูก็ให้คนชื่อแก้วเนี่ยเป็นหัวหน้ากลุ่ม แต่หนูไม่ได้คิดเรื่องเงินเลยนะว่าหนูจะได้เท่าไหร่แต่หนูคิดว่ามันเกิดขึ้นแล้วอะมันเกิดเร็วมากคนอื่นก็ใช้เวลาต้องนานเราใช้เวลาแค่สองร้อยกว่าทีเอง เออมันเกิดขึ้นหนูก็ดีใจว่าน้ำมะนาวหนูออกไปต้องสามสิบห้าตัน อันนี้ยังไม่ทับประทับใจเพราะความตกใจมีอีกบริษัทหนึ่งบอกเจ๊เล็กเอาน้ำมะนาวแปดตันนี่แปดตันหรือแปดสิบโลวะ อ่ะพี่พี่พูดจริงไหมพูดจริงตั้งกับ วันทุกวันเลยนะห้าวันเว้นวันเสาร์อาทิตย์ โอ้เอาวันละกี่ตันล่ะเอาวันละสองตันสองตันเอออะไรเว้ยมันก็หมดไปอีกเท่าไหร่ละห้าสิบตันโดยวันเดียวหนูขายได้ห้าสิบตันมันเกิดขึ้นอย่างมหัศจรรย์ถามว่าหนูดีใจไหมหนูดีใจแต่ไม่ได้หนูดีใจว่าได้ตังค์เพราะหนูได้ตังค์ทุกวันอยู่แล้ว แต่หนูดีใจเรื่องมหัศจรรย์มากกว่าหนูไปนอนไม่หลับเลยนะนอน นับเนี่ยดูละครไปก็นับไปสัมมาละหังสัมมาละหังสัมมาละหังเสร็จแล้วหนูก็คิดในใจเขาให้ท่องเร็วท่องช้าวันเนี้ย เพราะว่าถ้าท่องเร็วมันจะเกิดผลไหมเพราะมันไม่ชัดเจนหนูว่าสัมมาละหังสัมมาละหังโอ้ฝ่ำจะได้พันมันนานวะ หนูก็กดสัมมาละหังสัมมาละหังโอ้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่เกิดผลหนูนี่บ้าๆบอๆแล้วเนี่ยอ้าวนู่นเรื่องจริงหนูก็แบบคิดอืมเอาเอาช้าๆแล้วกันมันจะได้เกิดผลไปเร็วๆมันไม่เกิดผลพอตอนเช้าตื่นขึ้นมาหนูก็เอามาเสียบนิ้วเนี่ยเพื่อนๆทุกคนเลยถามเจ๊เล็กทำอะไรวะ สัมมาละหังบ้าเหรอมึงอะเออเดี๋ยวซื้อมาแจกคนละอันแล้วขายไม่ดีก็สัมมาละหังอะนะเขาก็หัวเราะบอกเจ๊เล็กนี่มันมีมุกเว้ยเฮ้ยมันไม่ใช่มุกมันเกิดขึ้นแล้วหนูก็บอกเขาเนี่ยกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนบอกขออันนึงสิคนที่ก็ขออันนึงสิเออแกเอาฉันให้แกแต่แกต้องมาใส่กลุ่มฉันนะฉันจะได้เยอะๆเออ แต่ทำไม่เป็นนะพี่หนูเล่นอะไรไม่เป็นไลน์ก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นหนูก็แต่งตั้งคนขึ้นมาว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มให้หน่อยจะส่งให้เราก็อยากมีกลุ่มเนอะพอหลวงพี่ไปนั่งพูดเนี่ยเกิดอลังการเลยลูกน้องตั้งยี่สิบคน เวลาว่างก็มีสองชั่วโมงใส่เข้าไปสิอ่าแล้วคนข้างๆเขาบอกมันจะโกงแกสิมันจะไม่สามารถละหังมากดเอากดเอา หนูก็บอกหนูประชุมก่อนว่ามันบาปนะถ้าโกหกอ่ะมันบาปหนูก็เลยจะประชุมก่อนแล้วก็จะแจกให้สัมมาละหังสัมมาละหังแกก็พูดแค่สามคำมาสัมมาละหังนี่มันจะตายยังไงเนี่ย อืม หนูหนูว่าลูกน้องหนูนะเพราะว่าหนูต้องจับมาประชุมก่อนแล้วหนูก็จะแจกเพราะว่าถ้าใครซื้อสัมมาละหังไม่ได้แล้วก็มั่วมั่วจิ้มหนูก็ไม่เอามันไม่เกิด มันไม่เกิดความ ประทับใจแต่เนี่ยหนูว่าปลื้มมากมาพูดตอนเนี้ยณตอนเนี้ยมันจะกี่ทุ่มกี่ยามหนูก็ยังปลื้มอยู่เลยปลื้มคำว่าสัมมาอะระหัง
แค่นี้คงสร้างกำลังใจและรอยยิ้มให้ทุกท่านได้นะแต่สำคัญประโยคสุดท้ายว่าปลื้มใจปลื้มคำว่าสัมมาอะระหัง นะคุณเล็กนี่เข้าวัดมานานแล้วก็เป็นเจ้าภาพที่มีศรัทธามาถวายภัตตาหารมาถวายสิ่งต่างๆที่วัดเป็นประจำเลยนะ แล้วก็ ภาวนาสัมมาอะระหังอย่างที่บอกว่าจริงบ้างไม่จริงบ้าง พอมีเพื่อนไปชวนและเห็นตัวอย่างก็เลยทดลองภาวนาจริง แต่สำคัญเนี่ย ได้อธิษฐานหลวงปู่คุณยายด้วยนะขอบารมีท่านบวกกับการภาวนาสัมมาอะระหังทำให้บุญส่งผลไว แล้วเมื่อมีศรัทธาแล้วเนี่ยก็ชวนคนอื่นนะชวนลูกน้องชวนใครที่มาที่ร้านแล้วเห็นให้ภาวนานี่คือศรัทธา แต่จุดสำคัญอย่างหนึ่ง พออัศจรรย์เกิดขึ้นเนี่ยมีคนมาติดต่อซื้อน้ำมะนาวหลังจากการภาวนาในวันเดียวเนี่ยได้ห้าสิบตันเนี่ย ดีใจปลื้มใจแต่ไม่ได้ดีใจที่ได้ปัจจัยได้สตังค์กับดีใจตรงอานุภาพเกิด ดูนะบุคลิกของคนท่านนี้เนี่ยเป็นผู้ที่มีความปิติมีความเบิกบานมีความสบายใจมากกว่าการอยากได้ทรัพย์เพราะเป็นคนใจบุญอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นตัวเชื่อมว่าถ้าใจใสใจสบายทำอะไรก็จะสำเร็จ พวกเราสังเกตนะสองเคสเลยทั้งคุณไก่และนะคุณเล็กเนี่ยคล้ายกันคือเป็นคนที่ศรัทธาทำบุญคุณไก่ไม่รู้จักวัดปากน้ำนะก็ยังขวนขวายเช่าแท็กซี่ไปกราบหลวงปู่และอธิษฐานจิตตรงนี้สำคัญนะนอกจากเรามีบุญแล้วอธิษฐานถึงครูบาอาจารย์ที่เราศรัทธาหลวงปู่เนี่ยขอบารมีท่านเติมเต็มความตั้งใจของเราให้ประสบความสำเร็จความตั้งใจนั้นก็จะมีผลที่เร็วแรงขึ้นจริงๆนะเดี๋ยวเรามาทบทวนโอวาทอานุภาพบุญอัศจรรย์กัน อานุภาพบุญอัศจรรย์เนี่ยเกิดได้บุญเก่าของคนคนนั้นนะบวกความเพียร ความเพียรที่จะเชื่อมบุญได้ก็มีสองมิติคือเพียร set zero ใจเพียรประคองใจให้เป็นอะโลภะอะโทสะอะโมหะให้ใจเราปลอดจากโลภโกรธหลงแล้วก็ต้องเพียรประกอบหน้าที่การงานนะสองอย่างนี้เชื่อมกันกับบุญนะพอใจใสใจสบายก็เชื่อมบุญได้บุญส่งบุญก็เป็นอานุภาพอัศจรรย์ แต่อารมณ์ของคนคนนั้นเนี่ยตอนที่ใจมันสบายเนี่ยสังเกตว่าจะมีอารมณ์สบายมีความสุขมีความปลื้มทั้งคู่เลยนะภาวนาคุณไก่ก็มีความสุขแต่เจ๊กลาไทยนี่ปลื้มเลยนะเนี่ยเป็นตัวเชื่อมบุญที่สำคัญ เดี๋ยวเรามาดูหลักการให้ผลของบุญเพิ่มเติมจากโอวาทของหลวงพ่อทัตตจีโวนะ ถ้าบอกว่าร่างกายของเราเนี่ยนะหรือสรรพสิ่งเนี่ยมันมีธาตุสี่อย่างประกอบกันคือธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟธาตุลมแล้วก็ตรงกลางของเรานะเป็นอากาศธาตุและวิญญาณธาตุมาดูหลักการให้ผลของบุญนะ เราจะปรับอะไรต้องปรับที่เจ้าของก่อนปรับธาตุในตัวเจ้าของทุกอย่างจะปรับหมดจริงๆแล้วมันพร้อมที่จะออกแต่ติดที่เจ้าของเองถ้าทำบุญกับพระพุทธเจ้าบุญออกวันนั้นเลยหรืออย่างช้าไม่เกินเจ็ดวันถ้าทำกับเรา รอถึงปีมันยังไม่ออกเลยก็เราเนี่ยเวลาพูดจริงบ้างเล่นบ้างเพราะเชื้อโกหกมันยังบังไว้ ธาตุที่อยากให้มันเป็นมันเลยช้าแต่พระพุทธองค์พอนึกจะให้เป็นยังไงท่านพูดตูมเป็นเลย มันติดอยู่ที่เรา พระพุทธองค์พูดอะไรจริงๆนึกยังไงภาพก็ชัดแบบนั้นของเรานึกอะไรมีแต่ของมาฝังขวางของอะไรที่จะออกเจ้าของบุญไม่ถึงก็เลยติด พอสัมมาอะระหังทะลุกำแพงเลยจบเลยบุญจ่อทุกอย่างจ่อแต่เราไม่รู้มันพร้อมจะออกก็เวลาทำอะไรเจ้าของกำลังบุญแค่ไหนนะพอใจเราสบายก็เชื่อมบุญจ่อแต่ยังไม่เชื่อมแต่ยังเชื่อมไม่ได้ มีคำถามว่าสมัยหลวงปู่วัดปากน้ำเนี่ยให้โยมไปรดน้ำฝรั่งตอนเย็นตอนเช้าฝรั่งออกทันทีก็เช่นกันฝรั่งมันพร้อมออกทันทีแต่กำลังบุญยังไม่ถึงพอกำลังบุญถึงทำให้ออกได้ทันทีซึ่งเร็วกว่าเวลาปกติ เวลาวิทยาศาสตร์เป็นค่าเฉลี่ยโดยทั่วไปความจริงแล้วเร็วกว่าได้เช่นลำไยพร้อมที่จะออกดอกเดือนนี้แต่พอเจอฮอร์โมนเร่งมันก็ออกเร็วขึ้นได้เมื่อรู้กลไกสัดส่วนของธาตุสี่ที่พอเหมาะกัน คุณยายเคยบอกว่าศีลจะทำหน้าที่กรองกายวาจาใจให้สะอาดเหมือนเครื่องกรองน้ำสมาธิจะทำหน้าที่กรองต่อจากศีลปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะก็จะกรองต่อกันความละเอียดก็จะเกิดขึ้นตามลำดับจากกายมนุษย์เป็นกายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์กายทิพย์ละเอียดซึ่งถูกกรองละเอียดไปตามลำดับแต่จะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับกำลังบุญของแต่ละคน กำลังบุญจึงเป็นตัวเร่งเหมือนน้ำที่ไหลผ่านเครื่องกรองน้ำธรรมดาก็จะไหลช้าแต่ถ้ามีปั๊ม pressure อัดปริมาณน้ำที่ผ่านเครื่องกรองก็จะมากขึ้นและเร็วขึ้นนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัวอย่างวันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้มีศรัทธาฝวนฝันในเรื่องบุญเมื่อเจอการภาวนาใจสบายแล้วก็อธิษฐานกับครูบาอาจารย์ที่มีบารมีคือหลวงปู่เนี่ยทำให้บุญส่งผลเร็วอัศจรรย์ ตัวอย่างฝรั่งเราเคยได้ยินในตอนที่ชาวสวนกล้วยนะที่คลองสี่เนี่ยก็ได้ยินเรื่องราวสมัยหลวงปู่ว่าไปรดน้ำฝรั่งคืนนี้พรุ่งนี้ออกได้ทันทีหลักการเดียวกันวันนี้นะ พอเรามีบุญด้วยพอใจสบายแล้วอธิษฐานถึงหลวงปู่ด้วยบุญก็ส่งผลเร็วและไวขึ้น วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยได้มีกำลังใจที่จะรักษาใจของท่านให้ใสให้สบายด้วยการภาวนาสามหลังให้ต่อเนื่องตลอดทั้งวันให้ใจใสใจสบายเมื่อใจใสใจสบายแล้วสิ่งดีๆจะได้เกิดกับชีวิตของทุกท่านและก็ชวนคนรอบข้างนะให้เขาได้ภาวนาใจใสใจสบายด้วยจะได้เกิดสิ่งดีไปสู่สังคมรอบข้างเรา ก็ขออานุภาพแห่งบุญที่ทุกท่านจะได้กลั่นใจให้ใสให้สบายด้วยการภาวนาสัมมาหังส่งผลให้ทุกท่านมีแต่ความสุขกายสุขใจขอความปรารถนาอันเป็นกุศลจงสำเร็จโดยง่ายขอให้ทุกท่านมีสมบัติทัพทวีมีดวงธรรมที่สว่างไสวเข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันเทอญ